พบกับผม Toze Channel ต่อนะครับกับ Thailand Bank พิสุกิจตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านข้าวโซอิสาขา เชียงใหม่นะครับผม เป็นที่ห้องน้ำชายก่อนเลย โอ้โหถ้าอย่างนั้น นะแล้วก็มีโหเพียบเลยนะครับ กิมมิค สาขานี้เพียบเลย นะไม่ว่าจะเป็นบ้านสไตล์ญี่ปุ่น รวมถึง นี่ด้วยครับโอ้โหไม่ธรรมดา เป็นบ้านจำลองอะไรอย่างเงี้ยนะ นี่แล้วก็มีอันนี้ด้วย มี โหตัวเล็กตัวน้อย อยู่ทางเข้าด้วย นะครับแล้วก็ไปรษณีย์อะไรอย่างเงี้ย ใช่ๆกิมมิกน่ารักน่ารักเลยครับโหมี tea house มีอะไร ข้าวซอย homemade dessert สวัสดีครับ แล้วก็มี ฝาท่อลายสวยๆนี่เลยครับ Thanks for not smoking ขอบคุณที่ไม่สูบบุหรี่นะครับ แล้วก็มีโคเทจิ Coffee House นะครับเผื่อใครจะมาทานกาแฟก็มีทางนี้ได้ แล้วตอนนี้ก็เป็นห้องน้ำหญิงแล้วนะครับ ขออนุญาตไม่เข้าก็แล้วกันนะครับอันนี้ก็มีฝาท่ออีกฝาหนึ่งครับซึ่งจริงๆจะมีอยู่2ฝานะก็คือลายขาวดำกับลายสี ใช่ครับ แล้วก็มีทางด้านนี้ นี่อันนี้สวยๆเลยฝาท่อลายสวยๆเลย อย่างก็ป้ายเมื่อตะกี้นี่แหละครับ ถูกต้อง ข้าวโซอิ ต้องเป็นไก่ ว่าเด็ดเพราะว่าเคยลองมารับประทานแล้ว ของเป็นสาขาคอนแวนต์นะ มีปลายด้วย ร้านข้าวโซอิ แล้วก็มีตัวนี้ครับ
ละลายแล้ว
สีส้มๆใช่
สงสัยหนูละลายแล้วเธอ
อันนี้ก็เป็นเจ้าโทโทโร่ <laughs> ใช่ครับ แล้วก็มีน้ำดื่มข้าวโซอิ แล้วก็มีไอศกรีมข้าวโซอิ นี่ครับมีคุกกี้ด้วย นะครับลายยังเป็นข้าวโซอิเลยนะครับ
ฟ้องขวดแต่ว่า เราก็ยังดี ยังมีข้าวโขนอยู่ ชอบต้มอันนี้สั่ง ต้มอะไรไม่รู้ ใบเล็กๆเห็นโทรไปโทร
เน้นๆครับรสนม หัวอร่อย
สั่ง
<coughs> นะครับ นอกจากที่นี่แล้วยังมีอีก2สาขาที่ผมเจอในกรุงเทพด้วย นะครับ ก็คือคอนแวนต์กับ สยามพารากอนนะครับโอ้โหนี่ เป็นลาย สีดำนะ อยู่ปากทางเข้า ใกล้ๆกับคำเที่ยงแล้วก็ฟ้าห้ามนะครับ นี่มีรสนมรสมัทฉะมีเลือกแบบโคนกับแบบถ้วยนะครับ เลือกได้หมดเลยนะท่าน มีโอกาสก็ลองแวะมากันได้นะครับ
ไปออก
เบื่อกรุงเทพและอยากมาเชียงใหม่ก็แวะมาได้ที่นี่เลยครับ ร้านข้าวโซอิ ช่วงนี้พักก่อนสักครู่หนึ่งครับช่วงหน้าพบผมต่อกับ Thailand Backpacker เชียงใหม่เอ็กซ์ตร้าครับ วันนี้ครับข้าวโซอินะครับอย่าลืมแวะมาได้นะคะ